สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
FC ครับสวัสดีสวัสดี FC ครับเมื่อกี้นี่ออกรถ ขับรถออกมาจากบ้านนะครับ กับทะแม่งทะแม่งอยู่ผู้ใดตีกับพริบไฟรถใส่พอนะบ่เห็นนะครับ
ผมบ่เห็น
พอดีอัน ผู้ใดก็ไอ้มอด
หมอดเนาะแว่เข้าไปเลย
ไอ้คำมอดแวะเขาไปหาอยู่เฮียนไอ้แพ้นะครับเพิ่นก็ตอกไฟอยู่ตอกไฟใส่อยู่ก็บ่ได้สังเกตก็เลยได้จอดรถถาเพิ่นอยู่หน้าเซเว่นนะครับเพิ่นกำลังตามออกมา เพิ่นมีแนวมาฝากไอ้แพ้ครับ เดี๋ยวถ้าเบิ่งกันว่าเพิ่นเอาหยังมาต้อนมาฝากกันนะครับ เพราะว่าเพิ่นก็บ่ได้อยู่ไกลบ่ได้พักในขอนแก่นดอกเพิ่นพักอยู่บ้านไผ่นะครับ เพิ่นมีแนวมาฝากมาต้อนกันนะครับ รอรอรอเบิ่งเด้อพี่น้องเด้อ แล้วพี่น้องมาแล้วมาแล้วครับ
ไงมันสวัสดีครับ
สวัสดีครับไอ้
เจ้าจะไปใส่ไปพ่อกันทุกคนเด้อ โอ้พุ่นอ่ะ
ห่วยห่วยเหลียวเห็นทางอยู่บ่นั่น ฮะ
<laughs>
แต่เอ๊ะไม่ก็ไหนคือแต่
พ่อกันอยู่พุ่นเด้อ อยู่เสียนรอบเมืองแม่ข่อยเข้าไปธุระในเมืองเข้าเดียวข่อยจะออกไปพุ่นเลย เออ ที่ฮิตบ่ <laughs> ครับครับโอเค
ครับโอเคครับครับครับ
โอเคไอ้พ่อกัน
ครับผมครับผม ไป เฮ้ยไปล่ะ
จุม
เอา
ไม่เคยรักใครเท่าจุม
เอาผ้าสองขั้นบ่
นั่นตัว
โอ้ไปแนะนำไป
ไอ้จุ๋มมันเสียน
แม่นเขาไปไกลไปไปแท้
โอ้ครับ
โอ้เขามาแต่ไกลเนาะรถพยาบาลฟินแลนด์บ่ ติดแม่นเขาติดไว้ซื้อบ่เขาต้องติดแบบนี้ได้นี่
แม่ โอ้บ่ได้หรอกขออนุญาต ไปว่าคนเป็นศัตรูร้าย
เออว่าหันรถตู้พยาบาลฟินแลนด์ว่า
แม่นแม่นแม่น
เจ้าต้องติดแล้ว
ว่าลุงผู้ซอยบ่
รถคนคุยใหญ่
อบตคนคุยใหญ่
พูดแบบโจนัสอ่ะ
สวัสดีครับผมโจนัสครับ
เออ
ผมชอบเพลงลูกแพรมาก โดยเฉพาะเพลง สาวคนคุยใหญ่
โอ้
ปกติเรียนเนาะไปมอดเนาะกัน
โอ้ <laughs> รถไอ้แสดงว่ามาหม่องเดียวกันนี่มั้ง
มาอันนี้บ่
แมน
แม่นสิไปซ้อมเหรอเดี๋ยวนี้
ไปพยาบาลฟินแลนด์นี่ไหม
แม่นสิไปซ้อมเนี่ย
อ๋อมาหม่อง มาตามนัดครับ
โก้รถ
มุนบอกว่ามีรถบัสจอดที่นี่มาร่วมตัวที่นี่เด้อพะนะ แม่มจอดนอนอยู่นี่บ่รถบัส ให้เรารถไอ้มอด ครัวยังก็
อยู่ข้างหน้า
จอดข้างหน้าข้างรถไอ้มอด โอ้มี
ผู้ใดเนี่ยคือเก่าใช่ไหม
ไอ้แมงมุมตัวนี้
อยู่นี่หมดสู่คนมาผู้ใด
แม่ม
ไอ้แมงมุม
แมงมุมจอดนี่เลย
ล้างบ่ได้บ่
จะได้อยู่เอาหารถเครนมาดึงขึ้น เรือบ้านทุ่งถึงแล้ว เอานางอยู่ใส่ละมา
ไป
ยินดีต้อนรับพะนะ เวลคัม
ปาดเสาไฟฟ้าฮอดอีกคน
แต่เขาเฮ็ดมันบ่ได้ขยายดอกเนาะ
ฮะ
บ่ได้ขยายอีกแล้ว
บ้า
มันสี่เลนแล้วเด่น
มีเลขทางด่วนได้หรอ
บ่อีกแล้วละ100 ปีบ่ละ
บ่เหลือ 3 ปีเอ้า นั่งอยู่เลยคือว่าอยู่นี่หมดทุกคน
สวัสดีครับ สำบายดี <laughs> ว่าได้พ้อกันโดนแล้ว
หมดทุกคนเหมือนได้เลย
โดนเด้ แม่นว่าได้พ้อกันโดน หลายปีเลย
เจ้าสิยางคนไปใส่
เอาคือว่าอยู่นี่หมด
คือว่าอยู่นี่หมดทุกคนเหมือนได้
เดี๋ยวมา
ไอ้ลูกแพร่ป่ะนี่
บ่ครับผม
อันนี้พ่อแพ้
ไปมาไปฝ่ายอยู่พนะ
อ๋อ
ได้หมดป่ะ ก็เอารถมาก่อน
เสียงดีจังเลย
ก็ละมั่งเขาเฮา กาแฟบ่ กินแล้วข่อยเด้อข่อยถูตัว
เอาเจ้าเห็นงานอยู่นี่เจ้แพ้
แล้วข่อยได้หมดซุแนวเด้อข่อย
ฮะ เห็นงานอยู่นี่เจ้
นี่แล้ว
ง่ายจะมาลักเห็นงานอยู่นี่แต่เหิง
แม่นเงินบ่พอจ่ายค่ากับเขาเพิ่น
บ่ โอ้ย
โอ้ยค่าขนาดจังวะ
โอ้ย
เอาไปเพิ่นเงินบ่พอจ่ายเพิ่น
บ่
ก็เลยได้มาล้างจานครับ
งานกับบ่มีเนาะ งามแต่ว่า
แม่ผ้า พ่อกาแฟ
แม่บ่มีเลยค่ะ แต่ของคนมันบ่ค่อยเห็นมาตั้งจ้ะ
มีอย่างเงี้ย
ไม่ได้ค่ะ
โอ้ยอาหาร
เจ้าต้องรับเตะมันเป็น
เฮ้ย
พนักงานอีกคนนึง
โอ้บรรยากาศอยู่ร้านนี่ งามหลาย
โฆษณา
แต่ก่อนเนี่ย แต่ก่อนกิน อีกอย่างนะครับ
อ๋อกินเหล้าขาวด้วย
กินเหล้าขาว
ขาวกับเนื้อ
กับเนื้อ
ครับ
ซุมื้อนี่เป็นคนดีแล้ว
คนดีแล้วซุมื้อนี้
กินหยังล่ะ
กินน้ำอัดลม
กินน้ำอัดลม
ดีครับ ดีครับดีครับ
สวัสดีครับ โอ้ย สวัสดีครับอ้ายสวัสดีครับ อันนี้คือ
ปลายฝ้อย
ปอยฝ้าย มาลัยพร
ครับผม
ปานมาใส่ครับคือหิวกระเป๋าอ่อนตอนเมียอะไรออกจากบ้านบ่
กรุงเทพหากินยากครับ
บ่
เวทีเขาก็บ่ให้ตั้ง
คือเห็นไปขายต้นกอกต้นกล้วยอยู่
โอ้เป็นบางช่วง
บนบางช่วงบ่ครับ มีมาฝากบ่นี่
เขาจัดเป็นช่วง เดือนละครั้ง
ครับ
ในกลุ่มต้นไม้
ไปเอาอยู่หน้าไอ้แพร่ต้นกล้วยด่างหลายหลาย
บ่มันดังคือมันบ่พอปุ๋ย
อีกเด้อดัง
อย่างดัง
หลังดังเป็นเกียน
โอ้ย
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
อันนี้ คนนี่คน
อีกช่องนึง
คนบ้านค่อนกาม
ครับ
คนบ้านค่อนกาม ฟังจากค้อนโหลด
เจ็บบ้าเจ็บอะไร
นากะกามเดียวนี่ อันนี้คือ ยายสอน
อยู่ขั้วบันทุ่งแล้ว
บ้า
เนี่ย
ขั้วบันทุ่ง
มันคืออันผู้ห้องเพลงลุงโลดแต่
ได้วะว้ายเนาะ
บ่แม่นอันนี้ลูกแพร่ได้นี่
ผมกินแล้วไปไอ้ปลาไปกินไปกินผมบ่ทันได้กินบ่ทันได้กินไปกิน สวัสดีเด้อครับสวัสดีครับ
เอาคือว่าเปิดหมวก เปิดหน้าเปิดตาแน่ เออ นี่ก็งอกเราใส่หมวกคุ้มไว้กันเลย
ฮะ
พี่แหลม
พี่แหลมเขาเนี่ยมาบ่
พากันนอนโรงแรมจะคนเนี่ย นี่ต้องเจ้าบ่
หลายอยู่หลายอยู่
บอสหมายถึงทีมงานอีสาน ครับเอาอันไอ้มอด ไอ้มอด
แม่นเบิดตัว ที่เราห้องเราห้อง
อัน เจ้าอันมาบางหันอันเย็นรถอันผู้ใหญ่บ้านที่กันก็อยู่อยู่ใต้แดด ฝั่งเจ้าผมกลัวจะไม่เจ้า
พยาบาลฟินแลนด์
รถตู้เจ้าทีกับคน
อ๋อ อันนี้เนี่ยมากินน้ำกันนี่มั้ย
ครับครับครับ
เป็นไก่ทอด
ไอ้บอดเจ้าร้องเพลงไหนเลิกบ้านเนี่ย
เออ
ไม่เคยรักใครเท่าจุ่ม พี่รักจุ่มเจียนบ้า
อะไรยัง
ก็ได้วะ
เบิ่งแน่เบิ่งแน่เนี่ย
เสียง
มันดังแล้วนั่น นั่น
มีแตะปูแซวอะไรอย่างนี้
เอาอีหลี
ก็มีแตะปูแซว
เอากับดีใจน้ำ
แม้กระทั่งในห่างเท่าไร
ว่า
ไงอ่ะขายได้เท่าไหร่แล้ว
โอ้ยนั่นแหละ
ไอ้แพ้ก็จะถามว่าจะถามเราค่อยถามก่อนเนี่ย
ถามว่ามันก็
อยู่หน้าเจ้าจักต้นเหรอ
สองต้น
นี่ก็รักเฮ็ดกันได้อย่างบ่อยากออกซื้อ
น้องโจกะคัก
เอ้า
แซวดีดี
เบิ่งไกลๆมันบ่เป็นกล้วยด่างตัวนี้
ยัง
หนาด่าง
เป็นที่ละครับพี่น้อง พัฒนาหยอกมันหมอยเจ้าของมาสั่นหมอกแล้วหมอก
ว่าเป็นสีหัวสีหนาได้เลยเนี่ย เอ้าใช้ข้าวเกียงวะ
ฮะ
ไอ้เกียง
เออ
เอาเรา
ทักกันแล้ว
ทักกันแล้วบอก ในงานเลยก็ดีใจน้ำเพื่อน
กันแล้ว อยู่กับลูกกับหลานมาแม่
ไปโมชิบายคนนี้เหรอ
จ้า
ดอทุ่ม
กระดอ เขาดอ
เมื่อวานนี้ไป
จอมเปีย
จอมเปรี้ยมา
อย่างจอมเปีย
จอมพระ
เออจอมเปีย
จอมเปรี้ย
แล้ว
แล้วก็เป็นมีท่านพระมหาท่านพระมหานั่งเป็นอะไรนั่งเป็นอะไรนะ
เป็นหัวหลักหัวตัว หัวโซฟาไง
โคตรโซกว่า
อ้าวพระก็ร้องเพลงจบไปแล้ว
พระร้องเพลง
เอาลูกแพรก็จะมาเทศต่อพระนะโอ้ย
ว่าเนี่ย
ท่านก็ยังไม่ไปไหนหรอกท่านนั่งเป็นหัวหลักหัวตอยนี่แหละ
เอาอย่ามาสูงไปกินเขา
โอ้ยแบบนี้
เบิ่งแล้วนี่หลายอย่าง ลองไปเนี่ย ที่เต้ตรงไป ไปบ้าน นั่น
โอ้บรรยากาศดีเนาะ บรรยากาศสุดยอดเลย
ครับผม กำลัง
มันไม่ของกินนะอะไรยังไม่ได้
เนี่ย
เอานางนั่ง
เอาเซิร์นแซ่บเซิร์นแซ่บ
เจ้าจะไปเหยียบแป้นไอเหยียบแผ่นนั่นเด้อนะมันหลุด
มาไงมา
กินมาแล้วอยู่บ้านลูกแพรกับตำบักแตง
เด้อ
ก็
ลูกแพรเลี้ยงตำบักแตงอยู่
โอ้นี่
นั่งข้างเจ๊ก็ได้เราจะประกัดตก
เออ
ไม่สอนเจ้า
นั่งรถ
นี่แหละฝ่ายกำลังไปหัดร้องเพลงอยู่
แจ้งหยัง
ตำแต่ง
กำแพง เกือบตายวัน
ฮะ
กดดัน ไปรายการนั่นมัน
เอาเพลงใหม่บอจะเขียนให้
ดูดีสบายทุกคน
ไหน
คือได้ยินว่าเฮ็ดเพลงใหม่เรียบร้อยแล้ว
บ่เห็นกันโดน
เดี๋ยวแล้วพี่สินต่อส่งมาให้
เห็นกันในเฟซเนาะ
บ่เขียนไว้ให้อยู่เพลงหนึ่ง
งานเห็นกันแต่ในเฟียแต่เจ้าไป
เพลงหยัง
กล้วยด่าง
หาใช่ตกแต่ป่าตกแต่ทาง
บอก
แอนเอาไปลองขายหน้าเวทีลองขายนั่น
ไหน เบิ่งในเฟซเบิ่ง
เออ
กล้วยด่าง
ในเฟซเอาบ่เห็นกันโดน
พอข่าวกล้วยดังอยู่
แม่นพ่อค้ากล้วยด่าง
เจ้าอยาก
เออเขานี่เพจเลยเนาะ
กันเนาะ
เอา
ไหนๆเขากับปลูกกล้วยหรอแม่
ไรมั่งแต่ปลกอกหักมันต้องถอนหมดเป็นมาสู่ยางแล้ว
ว่า
ไปฝ่ายเปลี่ยนวิถีเราตอนนี้
เป็นพ่อค้า
พ่อค้ากล้วยด่าง
ไม่กล้วยดังแล้วเออ
ใบไม้ด่าง ขายจนหนาด่าง
เดี๋ยวนะไปแล้วเออ
คนอยู่ข้างๆก็จนหัวด่างแล้ว
มีไก่ไป นะ
ยกไก่ให้
เดี๋ยวสิส่งไปให้ไกลไปให้ยาก
เอ อ
ไอ้มอดก็ร้องให้แล้วเพลงหนึง
ไอ้มอดแต่งให้เราดิเพลงหนึ่งเพลงหนึ่ง
ไอ้ว่าเพลงหยัง
ไอ้มอดเพลงหนึงก็เด้
เพลงหยัง
คนละฝาก เดี๋ยวพากันคนละฝาก
สาวใส่ยินสั่น
แฟนเพลงเรียกไปใช่
เอาใส่ยินกัน
สาวใส่ยินสั่นมันวันไหมอย่างแหงโอ้ละน้องแก้มแดงน้องจังสวยโซพี
มาเข้ากันนะโลดเนาะ
นั่นแหละเขาต้องการนั่น
อ๋อ
โชว์นิดโชว์หน่อยมันอร่อยสายตาเนื้อขาวขาวสอดผ้าบะมันช่างเขาที่
ออกโคราชบ่
แมนถ้าลองดีๆตัว
ไปเอาหนังยังนะครับ
ไอ้แพ้ก็เตรียมมาให้แล้ว
เออ
นี่นำไหนโคก
เหลือแต่ทักษิณย่าสอนเนี่ย
แล้ว
จะสิลองว่าผู้นี่
ลองครับพี่
ลองบ่เขียนให้
ลองครับ
ผู้เบาค้อนกาม
ได้ครับ ผู้เบายังซุ่มเนาะอยู่ไกลกัน
อันพอยังซุ่มผู้เบาค้อนกาม
โอ้ยหอดกับบอกกัน
ว่าสิแวะไว้ชวนไอ้แพ้แวะเข้าไปบ้านอยู่
ไปเยอะ
ไปถือว่าล่ะ
ไปแบบเนาะ
ถือไอ้แพ้เราหูจักอยู่ไหม
มาเอาออกไหม
โอ้
เราว่าเอาแวะบ่พะนะ แวะเข้าไปเฮียนหรอกทำทาบ่ว่าท่านกินข้าวกินน้ำ
เงี้ยบ่ทันแล้วโยมีแต่เสาตั้ง
ให้ผู้เฒ่าต้มไก่สู้กินไหม
ไปเขา
เอากินกินที่นี่
เอาไป
โอ้
โอ้
เอา
สั่งข้าวสวยเพิ่นอยู่อันนี้เอาได้เอา
เดี๋ยวเจ้ากินโหลดเจ้ากินโหลด
เดี๋ยว
ไปบ่ยาก
ไวไฟเอาอะไร
เอาไปเลย
เจ้าเห็นคนดังเราแยกวงบ่
ใช่
ว่านะ
โอ
เป็นไป้แล้วนะ
เบิ้งรถเขาเบียร์บ่กินเลยเด้เบิ้งยังตั้งไว้อยู่นั่น
เออ
ส้มตำทั้งเนี่ย
นี่
โอ้
ไปแล้ว
พุ่นไปแล้วพุ่นดังอีหลีว่าดังคนเดียวเลยพุ่น
มาเอาหันได้กันเลย เป็น
มาหอดโดนแล้วบ่
เริ่มนี้ดี
เอาไปหอดโดน
ขึ้น จะทุ่ม 5 ทุ่มมั้งเอา
5 ทุ่มพี่ชาติครับโอ้ยเร่งแป๊บเดียว5 ทุ่มหมดทั้งห้อง5 ทุ่มครับ
ดังเราแยกวง
โอ้ยอย่าว่าซัก บ่ดังเขาแยกบ่ได้เด้วงข่อยบอกให้เด้อ
เออต้องดังก่อนเนาะ
ดังก็จะแยกวงมันถูกต้องแล้วละ
ไปยังดีเมื่อบ้าน
เออ
ดูหลบไปเที่ยวกันเมื่อบ้านตรง
โอ้ยเบิ่งขาหนังเรา
โอ้ยนาโคตบาทบ่ได้เด้อ
มันทีมันจอ
ค่ำ
อ๋อที่โบคำแล้ว
ที่โบค่ำ
เอาใจคนอ้วนแล้ว
เอาใจกันเอาใจกันเลย
คือกันนี่
เอากินผมกินแล้วกูละซ้อมแล้วว่าจังสิว่ากันอีก
ขายไปขายกล้วยกล้วยซอยปอยฝ้ายจนหัวด่างหมด
เจ้าของกล้วยดิ
เจ้าของนะ
ผู้ขายซอยหัวได้
นั่นออกแล้วนะ
เอาเขาเสียเหรียญหน้าใดกว่า
หมดแต่ว่าปิดแต่รถได้ออกไปทีปิด
คือจังเสียวค่าตัวเนี่ยจะได้หรือ
เขาอยากเลยขาย
ปากจีบแค่จืนบ่มันจีบทีมากสิไปยังไงมันจังสีพ่อจีบกัน
เอาไปกินได้ป่ะครับ บอกเกี่ยวกับที่มา
เขาสิบอกอยู่เขาไปนี่ล่ะ
เอาสีซะ
เลี้ยงกัน
เอาสีซะไปกล่องน้ำเข้าซะ กูเห็นมึงแล้วคนสีแอบไปถีบเอาเลยบ่
นั่นแล้วนั่นแล้วเขาจะได้ทำแบบนี้
เออที่ บ่ต้องไปว่านั่นไอ้ที่พอดที่ไอ้อ่านมึงนั่นดอก เพราะว่า กูส่งไปให้มึงลำมึงเรียนแต่เสียมุกอีดาวเดี๋ยวละมึงส่งเลยนะกูส่งไปให้มึงลำมึงเรียนมึงไปเป็นกระเทยนี่บอกเขาได้ แต่ว่ามันบ่สมเหตุสมผล ก็หมายไอ้นั่นการที่สมเหตุสมผลมันต้องมีที่มากก่อนเอาจังสี่กันแล้วกัน บานเฮานี่ไปบ่ต้องไปเห็นบ่ตัวห้องไปแต่ข้างนอกซะ อ้าวกูเห็นกูหูแล้วกูเห็นแล้วเนี่ย ซุปกวนนาดางก็เดียวท่านมานี่ว่าได้ไปคือขีดได้จืนเลยนี่คือสมเหตุสมผลคืออะไรเขาเอิ้นมาอย่างไรก่อน
มีที่มา
จู่โจมเลยนะ
บ่ได้เกี่ยวกับตัวนั้น
แม่นแม่นครับจู่โจมเลย จู่โจมเขาเอิ้น
โจม
แตกแตกจริง
เอิ้นจู่โจมยายบ่ไอ้หมอดเจ้าวัน เป็นเจ้บ่
เจ๊
เจ้มาจากหมอลำ บ่
เจอุ
อันนี้เป็นเลี้ยงอีลานบ่นี่
แม่ ก็บ่เชื่อว่าเรียกแล้วสิเขาตอนผมสิร้องแต่มันเล่นมาสิไปแข่งกันบ่กับแค่ภาพบ่
ยักอันนี้ยัง
ต้องช่วยกันในภาพรวมกันนะ
อืม
มันบ่แน่กัน มันอาจจะเปลี่ยนบุคลิก อะไรนะประมาณ
ที่เดี๋ยวนี้ก็ บ่ได้เล่นใหญ่แล้วล่ะทำคนละภาคแล้ว
อันนี้ตัวเล็กกระเทยบ่
ก็เท่อยู่แล้ว อันที่แล้วเป็นใหญ่แล้ว
ปกติคันสีเอามาพอดนี่เนาะเสียงไงบ้านนะ คันสีเอามาพอดนี่นะ มันต้องเปลี่ยนลูกเพลง หนึ่ง เปลี่ยนลูกเพลงบ่ตั้งเฮาทีพวกตัวแล้วให้พวกไอ้ก็ให้เฮาเรียนกับพวกตัวก่อน แล้วก็ให้พวกตัวปิดกระเทย ประท้วงมันจังสิแม่น มันจะสมเหตุ
เกี่ยวกับเพลงนั่นเนาะ
แม่มันต้องจ้องเขามาหาเพลงนั่นไหมครับว่าสันมัน ทีมของไปซื้อ เออทีมของเสียของ
รอติดตามด้วยพี่น้องเด้อต่อไป